เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสี่นาทีวานนี้ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติประทับรถไฟฟ้าที่นั่งไปยังพระลานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยพระสหาย ในการนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นทรงนำพระสหายเยี่ยมชมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งรัตนโกสินทร์และทรงร่วมกิจกรรมต่างๆอาทินิทรรศการพระมหากรุณาธิคุณต่อสายน้ำแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เกี่ยวกับสายน้ำตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลปัจจุบัน การสาธิตการทำเครื่องว่างของโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงอาทิขนมรังไรหน้าหวานและขนมล่าเตียงโอกาสนี้ประทานขนมรังไรหน้าหวานแก่เด็กที่มาเฝ้ารับเสด็จนิทรรศการอาคารเลโก้สร้างสรรค์ตัวต่อเป็นสถาปัตยกรรมและพระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิการตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ตลอดจนการค้าของชาวไทยและชาวจีนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โครงการจิตอาสาและโครงการไบอุ่นไอรัก ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงเหเรือพระราชพิธีประกอบแสงสีเสียงรอบพิเศษโดยกองทัพเรือได้จำลองกระบวนเรือที่ใช้ในการพระราชพิธีสำคัญคือเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้าเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชและเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ จากนั้นเสด็จไปยังสนามเสือป่าทอดพระเนตรร้านค้าของพระบรมวงศานุวงศ์และหน่วยงานต่างๆอาทิร้านจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จำหน่ายสินค้าภาพวาดการ์ตูนฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขนมไทยและน้ำสมุนไพรโซนตลาดน้ำในฝันร้านสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมร้านสมาคมแม่บ้านทหารบกสมาคมภริยาทหารเรือสมาคมแม่บ้านทหารอากาศสมาคมแม่บ้านตำรวจ และทรงร่วมกิจกรรมถนนปลอดภัยอุ่นไอรักซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและภาคเอกชนจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเรียนรู้หลักปลอดภัยในการใช้ทางปฏิบัติตามเครื่องหมายสัญญาณจราจรและสร้างจิตสำนึกให้กับเยาวชนโดยทรงทดลองขับรถไฟฟ้าสำหรับผู้หัดขับขี่เพื่อฝึกแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุก่อนเสด็จกลับทรงร่วมกับกิจกรรมทรงร่วมทำกิจกรรมมัจฉาพาโชคมีรางวัลใหญ่เป็นจักรยานพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการจำหน่ายสลากการกุศลอุ่นไอรักเพื่อร่วมลุ้นรางวัลต่างๆรายได้โดยเสด็จพระราชกุศลในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทั่วภูมิภาคของประเทศโดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีวันนี้เสด็จไปยังพระบรมมหาราชวังทรงนำพระสหายเยี่ยมชมสถานที่สำคัญภายในพระบรมมหาราชวังอาทิพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ตามแบบวัดพระศรีสรรเพชญ ในสมัยอยุธยาแล้วเสร็จในปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนพระศรีรัตนเจดีย์ตั้งอยู่บนฐานไพทีทางทิศตะวันตก สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความสูงประมาณ สี่สิบ เมตร ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ เดิมยังไม่ได้มีการประดับกระเบื้อง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้มีการประดับกระเบื้องสีทองทั้งองค์ ปราสาทพระเทพบิดรสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมรูปพระบูรพกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์มาประดิษฐาน พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยเป็นพระที่นั่งในหมู่พระมหามณเฑียรมีกำแพงแก้วล้อมรอบด้านทิศเหนือและทิศตะวันตก ในเขตพระราชฐานชั้นกลางใช้เป็นท้องพระโรงสำหรับเสด็จออกฝ่ายหน้า เป็นที่เสด็จออกว่าราชการและเสด็จออกมหาสมาคม ในพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเป็นพระที่นั่งในหมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทตั้งอยู่ระหว่างพระมหาปราสาทและพระมหามณเฑียรโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อเป็นท้องพระโรงมีลักษณะสถาปัตยกรรมไทยผสมกับสถาปัตยกรรมตะวันตกโดยอาคารพระที่นั่งเป็นแบบยุโรปส่วนหลังคาเป็นยอดปราสาทสามยอดเรียงกันตามสถาปัตยกรรม